ถ้าโยมไม่มีเวลาไปทำทานให้ทาน โยมก็ลองนึกดูสิ ตอนนี้โยมเกลียดใครอยู่ โยมกำลังโกรธใคร โกรธเกลียดแบบสุดจิตสุดใจเลย นั่นแหละ นึกถึงหน้าคนนั้น แล้วก็ยกโทษให้อภัยเขาเสีย การให้อภัยเป็นทานนั่นแหละ เป็นทานที่สูงยิ่ง เลิศเลอยิ่ง ยิ่งกว่าเอาเงินแสนเงินล้านไปถวายพระเสียอีก การให้อภัยเป็นทานนี่ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่สักบาทเดียว และเป็นการยกจิตใจของตัวเองให้มันขึ้นสูงอีกต่างหาก เพราะการให้อภัยเป็นทาน คือการสลัดภาระของใจออก เมื่อเราทานเราให้อภัยเขาได้ ใจก็ไม่ต้องแบกโกรธ แบกเกลียด เมื่อโกรธเกลียดมันไม่เป็นภาระใจ ใจมันก็เบาสบาย เท่านั้น นี่แหละ มันง่ายอย่างนี้